Rising up to the sky. I own the night.
ต้องการ coin ในเกม FIFA 15 และ FIFA World ในราคาถูกนะครับ เชิญที่เว็บ FIFA Ultimate Spooney Thailand ครับ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วอย่าลืมบอกโค้ด MNF เวลาซื้อด้วยนะครับ เพื่อใช้เป็นส่วนลดครับ สวัสดีครับ พบกับผมนาย MonoFew ครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันก่อนจะรีวิวนักเตะนิดหน่อยครับ เป็นมินิรีวิวครับเซดูดุมเบียนะครับ 2014 ครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครติดตามผมมานะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ผมก็จะหายไปพักใหญ่ๆครับ สาเหตุก็มาจากงานที่ทำอยู่ครับ มันค่อนข้างจะยุ่งครับ แล้วก็ประกอบกับทำห้องนะครับ ห้องทำงานที่บ้านตัวเองนี่แหละครับทำให้ไม่สามารถ อัดได้ครับ แล้วก็ไม่สะดวกอย่างยิ่งครับ ก็เลย ไม่มีคลิปออกมาอยู่พักใหญ่ๆนะครับ น่าจะประมาณ 10 กว่าวันได้ครับก็ตอนนี้ห้องทำงานที่บ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือ ตกแต่งจัดของเข้ามานิดหน่อยครับ ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับ ที่ช่วยจัดการให้นะครับ เรื่องทุนทรัพย์ต่างๆนานานะครับ ไม่ได้เขาเราก็ลำบากครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งครับ วันนี้ก็จริงๆตั้งใจจะมาขอบคุณครับ เพราะว่าหลังจากกลับมาครับ ใน YouTube ครับ ยอดติดตามนะครับ ยอด Subscribe นะครับ ที่มีคนกด Subscribe อะไรต่างๆเข้ามานะครับ ก็ถึงหมื่นคนได้น่าจะได้พักใหญ่ๆแล้วครับ ถึงหมื่นคนนะครับหมื่นคนนี้ก็เป็นจำนวนที่ผมว่าก็เริ่มเยอะแล้วครับ คนติดตามนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ ยังติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ทั้งที่ผมเนี่ย หายไปพักหนึ่งครับผลงานนะครับ รวมทั้งในเพจ Facebook นะครับ MonoFew Gamer นะครับ ก็มีคนกดถูกใจ เกินพันคนแล้วครับ ก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดถูกใจนะครับ ก็เข้าไปกดถูกใจไปพูดคุยกันได้ในนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยผมก็อาจจะ ดูไม่ทั่วถึงครับ ทั้งใน YouTube และใน Facebook นะครับ ก็ถามกัน2ที่ก็ได้ครับ ถ้ามีเวลามีโอกาสตอบก็จะตอบให้ทั้งหมดทุกคนนะครับ และยังไงก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆคนนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆคนนะครับ ที่ติดตามกันมาด้วยดีโดยตลอดนะครับ มีทั้งให้กำลังใจ มีทั้ง เสนอแนะต่างๆนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะติชมหรือจะอะไรต่างๆนะครับ เป็นความเห็นที่ดีทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ ใครนะครับที่เข้ามาคุยแล้วผมไม่สามารถตอบได้ทันทีนะครับ หรือว่าอาจจะทิ้งไว้หลายวัน หรือบางทีอาจจะ แบบไม่ได้ตอบเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ บางทีอาจจะไม่เห็นครับ มันค่อนข้างเยอะจริงๆครับ แล้วคนที่เข้ามาแล้วก็จะชวนผมเล่นด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้เล่นด้วยนี่ ต้องขออภัยเพราะว่ามันยุ่งมากจริงๆครับ ถ้าเกิดเราเล่นกับใครคนใดคนหนึ่งไปแล้วอาจจะคนอื่นเขาอาจจะน้อยใจนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นนะครับ เพราะปัจจุบันนะครับ เวลาเล่นจริงๆ ส่วนใหญ่จะเป็นวันอาทิตย์วันเดียวครับ ที่เหลือก็ เล่นนิดๆหน่อยๆครับ วันละตาสองตา หรืออาจจะวันเว้นวันครับ ตามแต่เวลาที่ว่างและที่สะดวกครับ แล้วก็วันนี้นะครับ วันที่ 11 พฤษภาครับ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของผมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หลังจากที่รีวิวเซดูดุมเบียนตัวนี้นะครับ ผมก็จะ ขายเซดูดุมเบียนะครับ ในราคาที่มันถูกที่สุดในตลาดครับ เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ หลังจากรีวิวก็ติดตามดูครับว่าจะร่วมกิจกรรมกันยังไงนะครับ เซดูดุมเบีย 2014 นะครับ ตัวนี้นี่มีคน อยากให้ผมรีวิวสมัยที่ผมเนี่ย มาเริ่มทำคลิป YouTube แรกๆเลยครับ อยากให้รีวิวศูนย์หน้าขวัญใจรากหญ้าเราคนนี้ครับ สมัยนั้นผมก็ซื้อบวก 5 มาครับ ประมาณ 4 ล้านเกือบ 5 ล้านได้ครับ จุดเด่นของเขาจริงๆนะครับ เป็นที่ความเร็วครับ กับสปีดต้นที่ค่อนข้างจัดจ้านครับ แล้วก็มี พวกทักษะพลังแฝงนะครับ หลุดกับดักล้ำหน้าครับ แล้วก็เทคนิคที่การออกท่าออกทางนะครับ พวกแฟร์นะครับ ความฉลาด แล้วก็เรื่องของ เทคนิคการเลี้ยงบอลครับ ก็ค่อนข้างจะเลี้ยงบอลได้ดีนะครับ โดยที่เรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ กับความสมดุล เพราะฉะนั้นเราจะเอาไปใช้ชนต่างๆ ก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันครับ แต่เรื่องความไวนะครับ หลุดกับดักล้ำหน้าต้องให้เขาเลยครับ เบียร์นะครับ ก็รู้สึกจะไม่เหมือนกับตัวจริงเท่าไหร่ครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับ ตาตีๆครับ แต่ผิวดำครับ ตัวก็ ไม่ค่อยจะสูงมากนะครับ 178 นะครับ น้ำหนัก 74 ครับ รูปร่างก็เป็นแบบว่า ออกแนวผอมๆแห้งๆนิดๆครับ แล้ววันนี้เป็นมินิรีวิวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยครับ จะไม่มีอะไรมากครับ เพราะจริงๆคลิปนี้ตั้งใจจะมาขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ติดตามกันมานะครับ แล้วเคยรับชมนะครับ ด้วยดีครับ มาชมไฮไลท์เซดูดุมเบีย 2014 ครับ เรื่องของการยืนตำแหน่งก็ใช้ได้ครับ ไม่ได้น่าเกลียดครับสำหรับนักเตะคนนี้ครับ หาช่องก็ค่อนข้างดีเหมือนกันครับ ดูนะครับ จังหวะนี้ครับ ไปรอที่เสา2ครับ แล้วก็กระโดดวอลเล่ครับ ค่าวอลเล่ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันครับ ในเรื่องของวอลเล่นะครับ หรือการ ซัดประตูแบบว่าไม่จับอย่างนี้ครับ และลูกนี้ครับหาช่องอีกแล้วครับ แล้วก็ยิงเข้าไปแล้วครับ โดนประตูนี้เขี่ยมือหัวทิ่มไปบ้างครับ เป็นนักเตะที่ค่อนข้างเร็วครับ บวกกับเรื่องของการยืนตำแหน่งที่ค่อนข้างมีพอประมาณครับ ทำให้เขาเนี่ย สามารถหาช่องได้ดีครับ เหมือนรีโมททีวีเลยครับ หาช่องนะครับ แล้วก็เรื่องของการเลี้ยงก็ทำได้ดีครับ ข้อเสียนิดนึงครับ เวลาโดนชนนี่แซะกับใครไม่ค่อยจะได้ครับ นี่ครับ ค่อนข้างหาช่องดีครับ แซะกับใครไม่ค่อยได้ครับ แล้วยิ่งช่วงแรกๆเลเวลน้อยๆนะครับ ผมเอามาใช้นี่ไม่เคยจะ work เลยครับ นี่ครับ ยิงฟุกเข้าก็มีครับ ค่อนข้างเป็นนักเตะที่เร็ว พอตัวตัวหนึ่งครับ แล้วก็เท้าซ้ายเท้าขวาครับ ก็ มาได้หมดครับ จะมามุมไหนอะไรยังไงครับ เรื่องของการส่งบอลนะครับ ก็ทำได้ไม่ได้น่าเกลียดครับ นี่ครับ ส่งให้คอตต้ายิงเข้าไปครับ หรือแม้กระทั่งอย่างนี้ครับ ส่งให้ตอเลสมาครับ แล้วก็ยิงเข้าไปได้ครับ ก็ขยันไล่บอลมานะครับ นี่ครับ บางเกมผมก็เอาเปลี่ยนดับบาร์นะครับ เพราะว่า มัน เจ๋งกว่าดับบาร์ครับ นี่ครับ นี่เป็นไงครับ ส่วนหลังนี่เป็นข้อผิดพลาดแล้วครับ ก็จะมียิงไม่ค่อยเข้าโดนแซะออกครับ ข้อผิดพลาดของผู้เล่นครับ ล็อกไปก็โดนชนหน่อยนึงก็ตัวปิ้นได้ครับ หลุดเดียวครับ หลุดเป็นโลกเลยครับ แล้ว มีขาตั้งเยอะครับ แต่ยิงซ้ายครับ ออกไปเลย และลูกนี้ครับ นี่ชนเสาครับ ประตูก็รับได้เฉยครับ เป็นอะไรครับ บอกแล้วครับ อย่าโดนแซะครับ โดนแซะเป็นไม่ได้ครับ ตัวนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับเซดูดุมเบียมินิรีวิวนะครับ ก็คงจะไม่ยาวอะไรมากครับ เพราะว่าตั้งใจจะมาขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่รับชม เป็นนักเตะที่ค่อนข้างโอเคครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมร่วมสนุกตอนท้ายครับ ว่าเป็นอะไรมาติดตามกันนะครับ เอาละครับ กิจกรรมร่วมสนุกของเราในครั้งนี้นะครับ ก็คือการ ชิงเซดูดุมเบียครับ ราคาถูกที่สุดในตลาดครับ คือตอนแรกเนี่ยจะใช้คำว่าแจกครับ เพราะว่าตอนที่ผมซื้อมาตอนแรกเนี่ย มัน 4 ล้านเกือบ 5 ล้านครับ เซดูดุมเบียบวก 5 นะครับ ทีนี้พอเข้ามาดูในตลาด โอ้โห ราคาสูงสุดมัน 1.7 ล้านครับ ราคาต่ำสุดมัน 1.1 ล้านอย่างเงี้ยครับ ถ้าบอกว่าใช้คำว่าแจก เดี๋ยวคนก็จะโวยวายครับ เพราะว่ามันต่างกัน หลัก ประมาณเท่าไหร่ครับ 600,000นะครับ ก็เลยใช้คำว่าชิงแล้วกันครับ ก็คือถ้าเกิดว่า ณเวลาที่ผมปล่อยเนี่ยมัน1,040,000ใช่ไหมครับ ก็ขาย1,040,000ครับ ตามราคาต่ำสุดนะครับ ถือว่าร่วมสนุกกันไปครับ แพทหน้านะครับ ค่ายืนตำแหน่งกับค่าวอลเล่นะครับ เพิ่มอย่างละ1ด้วยนะครับ แพทหน้านะครับ ที่เกาหลีปรับแล้วครับ ผมไปดูมานะครับ เอาเป็นว่าผมจะปล่อยเซดูดมเบียตอนไหนนะครับ ก็คือตอนที่ ให้ไปติดตามในเพจนะครับ ข้างล่างนะครับ MonoFew Gamer นะครับ ตอนที่ยอดวิวของคลิปนี้นะครับ ถึงประมาณ 5,000 ครับ 5,000 ถ้าเกิดถึง 5,000 ปุ๊บก็คือหมายถึงพวกที่ติดตามผมหรือพวกที่ชมนะครับ ดูกันครบ 5,000 คน ผมก็จะไปโพสต์ใน Facebook นะครับ แฟนเพจว่าปล่อยเซดูดุมเบียนะครับ เวลานี้ให้รอกดแย่งกันได้ครับ และถ้าเกิดใครได้ไปนะครับ ช่วยเอามา ส่งรูปมาบอกด้วยครับ อยากรู้ว่าครับว่าผู้โชคดีเป็นใครนะครับ เพราะถ้าเกิดการรอซื้อกันเนี่ยกันหลายๆคนอย่างเงี้ยครับ น่าจะสนุกครับ ก็ถือว่าเป็นการร่วมสนุก กันแล้วกันครับ อย่าหาว่ามันเป็นแบบว่า แจกเลยครับ เพราะว่ามันต่างกันนิดๆหน่อยๆครับ ใครอยากจะไปลองความเร็วนะครับ ศูนย์หน้าลากหญ้าของเรา ก็ได้ครับ ขายกันในราคากันเองครับ ต่ำที่สุดในตลาดครับ ย้ำกิจกรรมร่วมสนุกกันอีกครั้งนะครับ ก็คือชมคลิปนี้นะครับ ถ้ายอดวิวถึง 5,000 คนเมื่อไหร่นะครับ ก็ติดตามในเพจ Facebook นะครับไว้นะครับ แล้วก็ผมก็จะบอกนะครับเมื่อถึง 5,000 คนแล้วผมจะบอกว่าปล่อยเซดูดุมเบียบวก 5 นะครับ ณ เวลาเท่าไหร่ครับ แล้วก็เราก็บวกลบกันดีดีๆนะครับ 10 นาทีถึง 15 นาทีครับ หลังจากเวลาที่ผมปล่อยเนี่ย นักเตะมันก็จะโผล่มานะครับ แล้วก็ แย่งกันกดดูนะครับ สนุกสนานกันไปครับ ใครกดได้ก็เอามา โพสต์ให้ดูหน่อยนะครับ ส่งรูปมาให้ดูครับ ถือเป็นการร่วมสนุกนะครับ ขำๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการชิงโชควันเกิดครับ แล้วสุดท้ายก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ว่าที่ติดตามกันมาด้วยดีครับ จะมีอะไรให้ชมอีกเยอะครับ แน่นอนครับ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
เอโต้06 นี้เรื่องเลี้ยงบอลก็พอใช้ได้ครับ แล้วก็ทักษะการเลี้ยงบอลไวนะครับถึง 76 ครับทำให้เลี้ยงบอลเร็วนะครับ แล้วก็จะมีลูกพวกปาฏิหาริย์คุกคิกวิ่งประมาณนี้ค่อนข้างเยอะครับในการเข้าไปยิงนะครับ เรื่องของการเข้าฮอสหรือเข้าพื้นที่โจมตีครับ อย่างนี้ครับก็ค่อนข้างดีมากครับ เพราะว่ามีค่าการอ่านเกม และค่ายืนตำแหน่งที่สูงถึง 80 ขึ้นไปทั้งคู่นะ